เสื้อใน ไต้หวันนะคะ เป็นงานเกรดเอ คละไซส์ คละไซส์คละแบบ ก็มีตั้งแต่ไซส์32ไปค่ะ 32 ถึง 42 อาจมี 44 ปนมาบ้าง นี่ก็ใหญ่ๆ สวยค่ะ เป็นงานเกรด A นะตัวนี้ อันนี้ไซส์90ไซส์ใหญ่ๆค่ะลูกค้า สวย อันนี้จะเป็นงาน ลูกไม้นะคะ เป็นแบบบาง ไม่ฟองนะลูกค้า ฟองบางๆ หรือว่าเรียกว่าไม่ฟองก็ได้ หรือจะเรียกว่าฟองบางก็ได้ แล้วแต่สะดวกเรียก อันนี้จะเป็นงานเกรดเอ ขายส่งนะ ขายส่งขั้นต่ำ100 ตัวนะลูกค้าจ๋า ร้านพี่ส้มนะคะอันนี้งานซีทู สวยมากเลย เอาไปซักเองนะคะ ร้านไม่ได้ซักให้นะ ถ้าให้ร้านซักให้ร้านคิด200นะลูกค้า